สวัสดีครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับ วันนี้เฮาได้มีโอกาสมารับใช้ลูกค้าที่อยู่บ้านโนนสูงนะครับ อำเภอ บุณฑริกกันนะครับ คือ จากไปครึ่งเขาก็เป็นลูกค้าเดิมของเรานั่นแหละครับ วันนี้ เราได้มาเปลี่ยนปั๊มจากปั๊ม600 วัตต์ให้เป็นปั๊ม1แรงครึ่งแรงครึ่งนะครับ วันนี้เราไปดูกันว่าจะได้น้ำที่แรงไหมนะครับ ลูกค้าเขาเปลี่ยนปั๊มให้เป็นแรงครึ่งท่อออก2นิ้วครับนี่ฮะ พวกเขาจะทำนาแล้งกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าได้น้ำแรงขนาดไหนไปดูกันเลยครับ สี่แผงนะครับเป็นแผงโพลีสี่แผง เราหย่อนลงไป 36 เมตรนะครับท่อออก2นิ้วนี่ฮะ ว้าวนี่ฮะ อุ้ยเต็มท่อดีแฮงครับผมนี่ เต็มท่อดีแฮงโอ้ยข้าวเดียวแล้วแต่เต็ม ก็จะทำนาแล้งนี่ครับว้าวท่อออก2นิ้วนะครับนี่ย้ำท่อออก2นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูตู้ control กันนะครับ นี่ครับตู้ control ครับผมเราก็ได้หย่อนลงไปที่เรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้รอบของเขาอยู่ที่3,400นะครับโอ้ยถือว่าได้รอบที่แรงนะฮะไปมันบ่าย3 โมง รอบยังอยู่3,400อยู่เลยครับโอ้เยี่ยมเลย รอบ3,400แล้วก็ มาดูแอม 5.1 นะครับแล้วก็6วัตต์ก็671โวลต์129โวลต์นะครับถือว่าโอเคถือว่าได้รอบแรงมากนะครับตู้ control เดินสายเรียบร้อยหย่อนเรียบร้อยครับผมท่อออก2นิ้วเป็นปั๊มค่ายแฮนโดโลนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามานะครับ ให้ทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์อำเภอบุณฑริกทางไปบ้านสร้างม่วง นะครับอยู่บ้านโนนสวรรค์นะครับจะไหนทักทายมาได้เด้อครับเด้อ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย
Are we dreaming?